อืม วัดดวงมาแล้วนะครับ องค์นี้ผมจ่ายเงินแล้วนะนะครับ องค์นี้จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ซื้อไปนี่นอนไม่หลับนะ ยังคาใจผมอยู่เพราะว่า เนื้อหานี่ดีเหลือเกินนะครับ อันนี้ขายเป็นองค์นะอันนี้ขายเป็นองค์นะครับเนี่ยนะครับ นี่ อันนี้ผมจบตัวเลขแล้วนะครับจบตัวเลขแล้วเดี๋ยวดูกันชัดๆกันแล้วกันว่าที่ไหน เป็นพระปิดตานะพระปิดตาหน้าเดียวนะ ด้านหลังไม่มียันนะหลังอุ้มหน่อยนะนะนะครับ ไม่ทราบที่นะแต่ผมว่าน่าจะดีนะเพราะว่าเป็นเนื้อชานหมาก ลักษณะนี้เป็นเนื้อชานหมากนะครับ ขอวัดดวงเลยก็แล้วกันนะครับนี่ขอวัดดวงเลยก็แล้วกันนะครับ ไม่รู้ที่ก็วัดดวงมันไม่ยากนะครับเล่นพระนะ นะครับ พระผงนี่ต้อง ยอมนะครับแต่ว่าลักษณะนี้นี่นะครับเป็นเนื้อชานหมากเก่าๆนะ นี่นี่มีโพรงด้วยนะครับมีโพรงด้วย ตรงนี้มีมีโพรงเหมือนกับมวลสารหล่นออกไปก็น่าจะหลายปีพอสมควรอยู่นะ นะครับนี่แต่ผมก็ไม่ทราบที่หรอกใครทราบก็พิมพ์มาบอกหน่อยนะครับว่าที่ไหนนะ นะเดี๋ยวผมยกขึ้นสูงๆกันแล้วกัน อ่านี่นี่ จะได้ดูชัดๆนี่ชัดหรือยังครับนี่ อ่าดูข้างด้วย อันนี้ด้านหลังอุ้มๆหน่อยนะไม่มียันเลยนะครับ เป็นพระพิมพ์หน้าเดียวนะนะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่ะที่ไหนก็ไม่ทราบแล้วครับผมวัดดวงมาแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็มาดูพระอยู่ที่ถาดกันแล้วกันนะ อันนี้ผมเช่ามาแล้ว นี่พระอยู่ที่ถาด ใครอยากจะใครอยากจะมาเช่าก็อยู่ที่นี่แหละครับ ข้างกำแพงอัสสัมชัญเส้นหนองยายบูนะ มาได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ไม่ทราบนะผมไม่ดูไม่ไม่ถนัดนะครับ ฟังเพลงไปด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่ไม่ทราบนะครับ นะ สมเด็จเยอะนะครับรุ่นใหญ่อยู่นี่เยอะนะครับ ว่ายังไงนะครับนี่ อ่ะไม่ถนัดก็วางก่อนนะครับ มาตรงนี้นะครับพี่ๆเพื่อนป๋าวางอยู่ตรงนี้นะครับไม่แพงไม่แพงนะครับ วางกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ นี่ อันนี้เป็นพ่อเงินนะพ่อเงิน ฝั่งนี้ผมก็ไม่ทราบเอาดูแบบนี้แหละนะครับค่อยๆดูไปก็แล้วกัน เดี๋ยวผมแพนให้ดูใกล้ๆนะครับแบบนี้แหละนะครับ ใครสงสัยก็มาดูมาซื้อก็แล้วกันนะครับเพราะผมได้อุดหนุนองค์เดียวนะครับ เพราะว่าเข้าตาผมองค์เดียวนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพระปิดตานะครับ นี่พระปิดตาไม่ทราบที่นะ ดูเป็นยาวๆก็แล้วกันนะครับ นี่ ไม่ทราบที่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ นะเป็นเหรียญนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เช่าไปนะครับ อ่าดูฝั่งนี้เป็นเหรียญนะนะครับ ผมได้ไปรายการเดียวนะครับ อันนี้เป็นเป็นหลวงปู่ทวดนะครับไม่ไม่ไม่ทราบว่าปีไหนเหมือนกันนะครับ เอาสักสามนาทีครึ่งนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสักสามนาทีครึ่ง เดี๋ยวมีอะไรน่าดูบ้าง มาแล้วก็ต้องได้อัดคลิปไปฝากท่านผู้ชมแหละนะครับ อันนี้ที่ไหนไม่รู้ ไม่ทราบนะครับ นี่พระปิดตา นะครับ นี่ อันนี้ก็แห้งดีเหลือเกินไม่ทราบที่นะครับนี่ นะครับ ดูกันยาวๆกันกันโอเคนะครับ มีลักษณะนี้นะครับอันนี้เป็นเครื่องรางนะครับ อ่ะโอเคนะครับนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ